สถานที่ที่นี้
ต้องถอดรองเท้าไหม
ต้องถอดรองเท้าไหม
อืม
ถ้าสำหรับในโลผมเนี่ย
อ่า
ผมไม่มีรองเท้า
ฮะ อะไรอ่ะ
ผมถามคุณอาร์ตดีกว่า
ครับผม
งานที่คุณทำเป็นงานเกี่ยวกับการบริการใช่ไหม
โอ้บริการจ๋าๆเลยครับผม
เริ่มครับผม เริ่มจากพี่บอมก่อน แล้วก็ไปถามพี่อาร์ต
ถามเลิฟ
ครับผม
ที่เนี่ยคุณทำงานอะไร
ผมทำงานทั่วไปครับ
ถามพี่บอมแล้วกัน
ครับ
กลิ่นของนี้เนี่ยไปทางเหม็นหรือไปทางหอม
เหม็น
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 สำหรับในโลนั้น
ในโลนั้น
อืม
ผมถามพี่หมูแล้วกัน
เออ
สถานที่อย่างเนี้ย
อืม
เปิดทำการเนี่ยช่วงดึกหรือช่วงเช้า
แล้วแต่ที่แล้วแต่ที่
อื ม
ตอบ safe
ถามแล้ว
ว่ามา
สถานที่อันเนี้ยมีคนเสียน้ำตาไหม
มีเสียน้ำตาไหม
เออ
คำถามอะไร ถ้า hurt มาเพลงมันอาจจะทำให้เสียน้ำตา ส่วนใหญ่เพลงมันไม่ค่อยดี
อ่าโอเค
เอาพี่เลิฟถามอ่ะ
กูเจอสบายแล้ว
ถามเลย
เจอไอ้กูว่ามึงอาจจะไม่ใช่
ผมถามพี่หมูอีกที
ว่า
สถานที่แห่งเนี้ย
อืม
ต้องจองคิวไหม
สำหรับผมอะต้องจอง
อื
สำหรับผม
ม
อืม
อืมอืมอืม
ผมถามคุณหมู
ได้เลย
การจองคิวของคุณเนี่ยจองยังไง
QR code ครับ QR code หรือไม่ก็ walk in ได้บางที
ผมถามคุณบอมดีกว่า
ครับ
สถานที่แห่งเนี้ย
ครับ
มียูนิฟอร์มตายตัวไหม
ส่วนของผมมี
อืม
อ่า
ผมถามพี่บอมอีกทีนะ
ได้ครับ
มีทรายเยอะไหมที่นี่ทรายอ่ะทรายหาดทรายอ่ะ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
อืม
เอ้าทำไมอ่ะ
ที่มันตายได้เหรอ
จองคิวจองคิวเล่นสายเปล่า
เอาถามใครถามใคร ถามใคร
ถามเฟรมสถานที่เนี้ยแออัดไหม
อยู่ที่ช่วงเวลาดีกว่า
อืม
ขอถามพี่บอมครับ
ครับ
สถานที่แห่งเนี้ยส่วนใหญ่อะคนเขาไปคนเดียวหรือไปกัน
ไปเป็นคู่
อะ
ไปเป็นคู่
เอาไปเป็นคู่
ไปเป็นคู่
ไปมากกว่านั้นได้ไหม
ส่วนใหญ่เหรอ
ไปมากกว่านั้นได้แต่ส่วนใหญ่ไปเป็นคู่
อืมโอเคโอเค
อืม
มีกลิ่นมีกลิ่น
โอเค
ผมถามคุณเลิฟดีกว่า
อ่าถามมาครับผม
เวลาเข้างานของคุณคือกี่โมงครับ
อยู่แล้วแต่กะครับถ้าผมกะแบบกะดึกก็อาจจะเข้าดึกแล้วเช้าถ้ากะเช้าก็อาจจะเข้า
พอแล้วพอแล้วพอแล้วตัดต่อไปเยอะเลยอ่ะ
อืม
อาร์ต
ผมถามพี่บอมอีกทีหนึ่ง
ครับ คุณจี้ผมเหรอ
<laughs> ในโลกของคุณเนี่ย
อ่ะ
สถานที่ที่คุณอยู่เนี่ย
อืม
เป็นแอร์ไหมหรือว่าร้อน
เป็นร้อนครับ
ร้อน
เป็นร้อนเป็นร้อนของผมเป็นร้อนครับ ถามผมมาเลยคุณเฟรม
ถามอาร์ตดีกว่า
ครับผม
สถานที่แห่งนี้อ่ะ
ครับ
มีต้นมะพร้าวเยอะไหม
อืมต้นมะพร้าวไม่มีเลยสักต้น
ไม่มีเลยนะ
ไม่มีเลยสักต้น
โอเค
อาร์ตครับ เอ๊ สถานที่เนี้ยต้องถอดรองเท้าไหม
สถานที่ที่นี้
ต้องถอดรองเท้าไหม
ต้องถอดรองเท้าไหม
อืม
ถ้าสำหรับในโลผมเนี่ย
อ่า
ผมไม่มีรองเท้า
ฮะ อะไรอ่ะ
ไม่เหี้ยเหรอวะ
เป็นม้าเหรอ
หาไม่เจอเลยไอ้สัตว์
ถามพี่บอมอีกที
ครับ
เออ
สถานที่แห่งนี้ครับ
โอ้ย
สกปรกไหม
แล้วแต่ที่นะเอาจริง
โอเค
เออ
โอเคครับ
ผมถามคุณอาร์ตดีกว่า
ครับผม
งานที่คุณทำเป็นงานเกี่ยวกับการบริการใช่ไหม
โอ้บริการจ๋าๆเลยครับผม
ตายครับพี่อะผมถามพี่บอม
ครับผม
ได้
ครับผมก่อนดิเอ้าผมไม่ถาม
อ้าว
ไม่ได้เล่นด้วย
เออสถานที่นี้
ถามใคร
เอาถามใคร
ถามคุณเฟรมเฮ้ยไม่เอาไม่เอาถามพี่บอมดีกว่า
อ่ะ
พี่ทัน มาเหมือนพี่เลิฟแล้ว
ต้องพกเงินไป เยอะไหม
เยอะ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 
อ่า
โอ้ยเฮียยากเลยไม่มีใครตอบได้กูจะถามคำถามเนี้ยคือว่ากูว่าต้อง
เยอะครับ
เอาให้ว่าล่ะให้ว่าล่ะ
กูรู้เลยเออ
อ่าพี่เบลถาม
คำถามนี้นะ
อ่ะ
ถามใครครับ
ถามใครครับ
ถามพี่บอม
อ่ะ
อ่า
เวลาที่ต้องออกจากประตูหนึ่งไปประตูหนึ่งอ่ะต้องมีระบบเช็คของไหมเช็คอุณหภูมิร่างกายมีไหมถามพี่บอม
อ๋อติดติดอ่ะติดติด
ติดติดเหรอไม่มีไม่มี
เออ
ไม่มี
โอเค
ไม่มี
โอเคครบละ
พี่บอมคิดว่าใครเป็น spy
ไอ้เหลิฟ
พี่อาร์ต
อืม
พี่บอม
พี่เบล
เฮียพี่บอมเขาตอบถูกเยอะนะเว้ย
อ้าว
พี่เลิฟไม่น่า
โล
มันตอบถูก
จะ
ผมอะ
กว้างๆพี่บอมอ่ะ
กูจี้สุดๆแล้วโอ้โห
พี่บอมแล้วกัน
อ่ะ
พี่หมูอ่ะ
บอม
พี่เลิฟ
พี่บอม
ใครคือ spy ครับ
ผมเอง
เฮ้
ให้ผมตอบก่อน
สถานที่ก่อนสถานที่ก่อน
อันแรกนะ
ไล่ก่อน
ทะเล
อื
อันที่
อะไร
ม
สอง
ไล่ก่อนไล่ก่อนว่าคำคุณได้อะไรมาบ้างเนี่ย
ผมได้ว่าอะไรวะมีชายหาดใช่ไหมเขาถามผม
อ่า
คุณเนี่ยเป็นงานบริการจ๋าๆผมเดาว่าคุณเป็นม้าที่ชายหาด
อ๋อมีสโบไปแล้ว
ผมเดา
ไม่มีรองเท้าไง
ว่าคุณไม่มีรองเท้าเราไม่ต้องใส่รองเท้าเราใส่เกือก คุณเนี่ยเป็นม้า
เออ
บริการเยอะเดี๋ยวมีคนไปขี่คุณเยอะ
อ่า
อันนี้คุณน่าจะเป็นม้าแล้ว
เฮ้ย เหี้ยโคตรเก่งอะ
เออ
อันนี้ผมฟันเลยว่าคุณเป็นม้าผมเป็น
อ่า
spy คุณเป็นม้า
เก่งชิบหายเลยว่ะ
ครับผม
เออ อันนี้ผมถามเลยคุณนะ ทำงานอะไรอะไรไงนะคุณมีคำถามอะไรบ้างนะ
ต้องจองคิวไหม
พี่ตามผม
อ๋อจองคิว
จองคิว
เออโอเค
มีจองคิว QR code อ้าวมีจองคิวด้วยนี่หว่า ชายหาดไม่น่าใช่ละ
<laughs>
อ่ะจองคิวอาจจะเป็นร้านอาหารแถวๆนั้น
อืม
ชายหาดอันแรก
อันที่สอง
ร้านสุกี้
อืม
อืมอันที่สาม
อันที่สาม
มึงเป็นอะไรเดี๋ยวกูคิดก่อนไม่ใส่รองเท้า
ไม่ใส่รองเท้าร้านสุกี้
เป็นตะเกียบ
ไม่ใช่
เป็นตะเกียบป่ะหรือว่าอะไร
ลึกไป
โลบ้าเลยโลตะเกียบ
โหถ้าร้านเดี๋ยวนะถ้าไม่ใช่ร้านสุกี้ไม่ใช่ชายหาดต้องมีตัวติดๆเหรอบริการหนามบินไปเลย
เออเอ้าเขาต้องใส่รองเท้า
จองคิวไอ้อาจจะเป็นถ่ายพานเลื่อน
อ่า
อ่ะเดี๋ยวขอดูโลของพี่แล้ว
ดูดิ
อยากรู้อะสิ
พนักงานเสิร์ฟ
เอาไปเลิฟ
เอาถูก
ร้านชาบูคุณตอบร้าน
ร้านชาบู
เจ้าของร้าน
สุกี้ไม่ถูก
เออไม่ถูก
เอามันเหมือนกันอ่ะก็คือ
ผมเป็น
ตีน้อยอ่ะ
จุ่มๆกัน
ผมเป็นหุ่นยนต์แมวเสิร์ฟอาหาร
ไอ้สัตว์
ผมมาคิดอยู่ว่ามันคือร้านแบบร้านพวกร้านสุกี้ตีน้อยอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มี เฟรมได้เหรอวะ
ผมไม่มี
เออ
เจ้าของร้าน อ
รองเท้า
แล้วอ๋ย่างนี้ถือว่าถูกปะ
อ
ถูกจริงๆได้เต็มนะ
เออจริงๆถือว่าได้เต็มนะ
ร้านโตกี้ร้านชาบูมันน่าจะได้เต็ม
ร้านสุกี้
คือเพราะว่า พอมี QR code อ่ะ
อ่า
เราเลยได้ไอ้นี่แหละ
จองคิว
ใช่ไงว่าไอ้เหี้ยแม่งเลยถามเรื่องจองคิว
อันนี้ก็เลยพาออกว่าจะไปทะเล
มีทรายไหม
ไปจองคิวไป QR code กันแบบว่าถามไปถามมาไปเลย
เออ เนี่ยแต่ผมเดานะ
ผมเลยแบบไอ้เหี้ยต้องออกแล้วสบายรู้แล้ว
เนี่ย นี่ถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นร้านชาบูผมจะเดาว่าคุณเป็นหุ่นยนต์ม้า
หุ่นยนต์มา
แล้วพี่จีเริ่มจากพี่อาร์ตก่อน
ถามพี่หมูแล้วกัน
ครับ
สถานที่เนี้ยผู้ชายหรือผู้หญิงมากกว่ากัน
เท่ากันเฉลี่ย
ถามอาร์ต
ครับผม
สถานที่เนี่ยสูงไหม
สูงไหมถ้าโลผมอยู่ไม่สูงเลย
ไม่เอาโลเอาสถานที่อ่ะเอาสถานที่อ่ะ
สถานที่เหรอสูงอยู่นะ
สูงอยู่
อืม
อะไร
พี่หมู
ถามเลิฟ
ครับ
สถานที่แห่งเนี้ย
ครับผม
เสียงดังไหม
เสียงดังเสียงดังเลยเสียงดังเลยตามพี่บอมครับโลของพี่เนี่ย
เสียงดังเลย
อ่า
เป็นผู้ใหญ่หรือว่าเป็นคนแก่
อะไรวะนะ
คำถามอะไรของคุณเนี่ย
เป็นเด็กหรือคนแก่
เป็น
อายุเราไหนเหรอ
เออ
โลอ่ะ
ผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่อะเป็นผู้ใหญ่นะเออ
เป็นผู้ใหญ่
หาไม่ได้เฮียเลยคำถามนี้
ผมถามคุณเลิฟด้วย
ได้ครับ
ที่เนี่ยปลูกพืชผลขึ้นยากไหม
ไม่อยาก
ไม่ยาก
ผมถามคุณเลิฟเลยเหรอ
ว่ามา
ที่เนี่ยมีทรายไหม
มี
มีทราย
แม่
มีทราย
อืม
ผมถามอาร์ต
อ่ะ
ครับ
เวลาเราจะไปที่แห่งเนี้ย
อืม
เราต้องแต่งตัวยังไง
เอาโล
ตามหลักที่สถานที่อย่างเนี้ยต้องแต่งตัวยังไงไม่เอาโล
ต้องตามโลป่ะอ๋อ
ไม่ต้องตามโลตามหลักที่เขายึดเป็นเบสเนี่ยต้องแต่งตัวยัง
ไม่ต้องตามโล
อ่ะ
ไง
แต่งยังไงก็ได้นะ
เออ
แต่งยังไงก็ได้ตามเบสใช่ไหม
ตามแต่ละคนดีกว่าตามสไตล์ของแต่ละคน
อืม
ครับคุณเลิฟครับ
ว่ามาครับ
ไอสถานที่แห่งเนี้ย
อ่า
พื้นดินอ่ะมันเสมอกัน
อีกคำ
อ่
ไหม
อ่า
า เขาถามพี่อะไรเนี่ย
พื้นดินมัน
นั่นน่ะสิแล้วมีทั้งสองแบบแล้วนะมีทั้งสองแบบมีทั้งสองแบบ
อ่า
สองแบบ
อืม
ตามคุณอะ
ขอถามไปที่พี่หมูอีกทีหนึ่งสถานที่แห่งเนี้ยเปียกไหม
เออ เปียกบางวัน
ผมถามคุณหมู
ครับ
สถานที่เนี้ยมีต้นมะพร้าวไหม
มีครับ
คำถามกูเลยนี่หว่า
แล้วแต่ที่ มี
คำถามกูที่แล้วเลยนี่หว่า
อะไรวะเนี่ย
ผมถามคุณเฟรมแล้วกัน
อืม
สถานที่เนี้ยเหม็นเปรี้ยวไหม
เหม็นเปรี้ยวนี่แล้วน่าจะคนนะ
เออ
แล้วแต่คนนะผมถามพี่เลิฟด้วยว่า
อ่ะถามมา
หน้าที่ของพี่เนี่ยเหนื่อยไหม
เหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยเหรอ
ใช่
เจอแล้ว
ถามเลิฟครับหน้าที่ของเลิฟอ่ะมันต้องแต่งแบบชุดประจำเขาปะ
มีเครื่องแบบไหม
เออเครื่องแบบไหม
ไม่มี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 เครื่องแบบไม่มีเครื่องแบบ
กูตอบเลยได้ไหมไอ้สา ถามดิ
เอาถามสิโอ้ไอสัตว์นั่งดึงเป็นหนังมาเฟียเลยเฮีย
คิดอยู่ไง
ทำไมเขาจี้ผมกันจังวะ
ก็คุณตอบอะไรของคุณอ่ะ
ถามเฟรมครับ
อ่ะ
สถานที่แห่งเนี้ยส่วนใหญ่อ่ะเขาไปกันวันหยุดไหม
ถ้าส่วนใหญ่ใช่ไหมส่วนใหญ่วันหยุดครับ
อืม ครับผม
ผมถามอาร์ต
ครับผม
สถานที่แห่งเนี้ยเสียงดังมากได้ไหม
เสียงดังมากได้ไหมจำกัดเวลาได้ไหม
จำกัดเวลา
อ่าได้
ตายเลย
ผมถามพี่เลิฟแล้วกันสถานที่นี้ขายอาหารไหม
มีให้กินครับ
จริงครับ
ต้องเติมพลังครับ
อ่า
กูถามมึงละกูถามอาร์ตละกูถามอาร์ต
ครับผม ครับ
สถานที่เนี้ยต้องใช้คนเยอะไหม
ใช้คนเยอะไหม
เออใช้คนเยอะไหม
ใช้คนในการทำงานเหรอ
ถูกต้อง
น้อย
น้อย
อืม
ถามอาร์ตครับ
ตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยอยากตอบเลยได้ไหม
ตอบเลยได้ไหม
ถามอาร์ตสถานที่เนี้ยขับรถเข้าไปได้ไหม
ครับผม ต้องจอดข้างนอก
มึงยอมรับยัง มึงยอมรับยัง
กูเริ่มยาวแล้ว
กูเริ่มรั่วแล้วตอนนี้
ตอนแรกกูว่าครึ่งแรกกูมาดีอยู่ มาจำกัดเวลาเลยแหละ
หมดเวลาละ
หมดเวลา
หมดเวลา
ต้องทายอยู่ไหม ต้องทายอยู่ไหม
ต้องได้ไหม
คิดว่าใครเป็น
โอ้ยอาร์ต
โอ้อาร์ตดิ
ไอ้ตัดกูว่าแล้วนั่งเงียบเลย
ช่วงหลายปีมานี้ภาวะซึมเศร้าได้กลายเป็นปัญหาสุขภาพจิตที่คุกคามชีวิตของคนมากมาย
ตอนแรกอ่ะอุ้ยแต่ตอนแรกผมว่าผม คนอื่นไปถามคนอื่นหมดเลย
เออแล้วก็แบบ
แต่ตอนโดนตอนเสียงนั่นแหละ
เออแล้วก็แบบไหนลองแย่เลยดิ
มึงรู้ป่ะกูรอดเพราะไงเพราะมึงถามกูเนี่ยแหละ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอดู
เออตอนแรกจะไปที่แล้ว
อ่ะอันนี้คือทุกคนทายว่าเป็นอาร์ต
อืม
ใช่ไหม
ยาคิดว่าสถานที่นี้
เป็น spy จริงใช่ไหม
เป็นสบายจริงครับ
เออตอนแรกอะลังเลหมูอยู่ ทายเลยไม่มีทางถูก
ว่าสถานที่นี้คืออะไร
ไม่มีทางถูก
ยากอยู่แต่ที่คิดไว้คือบาร์ร้านเหล้า
เฮ้ย
เฮีย
ไอ้เหี้ยมึงแม่นงี้เลยอะ
เฮ้ย ธรรมดาพี่ผมเป็น spy มาตั้งแต่เด็ก
ไม่ถูกไปตัด
ไม่รู้
ทายไหม
ก็ตอนแรกใครถามว่าเสียงดังไหมแล้วก็แบบโอ้โหเสียงดังบุ้งบ้างบุ้งบ้างพวกงาน festival อะไรเงี้ย
งานไปดูว่าเฮ้ย
เฮ้ย เฮีย
รู้เลยอ่ะต้องรู้
ธรรมดาพี่เกมนี้ผมเล่นมานาน
ไม่ใช่
ไม่ดูอีก
งานแฟร์ผิดอ่ะ
พี่ลองทวนก่อนไหมว่าที่พี่ถามไป
เออทวนก่อนไหมอ่ะมีพื้นเอียงอ่ะ
มีพื้นเอียงมีไม่เท่ากันด้วย
มีพื้น มีพื้นไม่เท่ากันมีพื้นเอียงต้น
ถูก
มีทราย
มะพร้าว เออ
ต้นมะพร้าวกับสระไม่เอามีเหรอ
อืมมีทราย
มีทรายมีต้นมะพร้าวไล่ก่อน
อ๋อเอามีเหรอ มีทรายมีต้นมะพร้าว
ใช้แรงเยอะ
ใช้แรงเยอะใช้คนน้อยหรือเยอะนะที่มึงตอบผิด
ผมตอบน้อยใช้คนเยอะเหรอใช้คนเยอะ
ไม่รู้
ไม่รู้ไงมึงตอบผิดไง
เออ
งานวัดงานทรายอ่ะ
เฮ้ย
ทราย
งานสร้างเจดีย์เหรอ
งานสร้างเจดีย์
งานสร้างเจดีย์ไอ้ที่มึงเจาะจงงี้เลยเหรอโอ้เฉลยคือ
คนเยอะ
สวนสนุกครับ
สวนสนุก
โลพี่ได้อะไรพี่แล้ว
ได้เด็ก
อ๋อได้เด็ก
ใช้แรงเยอะ
ไม่ไอ้เหี้ยคือมาถึงกูผมยิงคำถามไอ้อาร์ตเลย
เออ
ที่เนี่ยสูงไหมคือมันบอกสูงเนี่ย
เออ
ผมได้แปลกๆแล้วสูงแต่มันก็เป็นไปได้
ตอนแรกคิดอยู่ว่าไอ้เครื่องเล่นหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือเปล่า
หอไอเฟล
แต่ถ้ามันบอกว่าบางอย่างสูงบางอย่างไม่สูงเนี่ยผมจะรู้ว่ามันไม่ใช่สบายแต่บอกมันสูงเลยเนี่ยผมแบบว่า
เออ
ไม่ก็ผม
ยิงไปแบบประมาณตึกนะสูงไหมอะไรเงี้ย
ก็ที่ผมบอกไงว่าในโลผมอ่ะไม่สูง
เออผมได้แล้ว
แล้วมันก็บอกว่าไม่เอาสถานที่ดิผมก็มันก็สูงนะ
นั่นแหละกูเลยเชื่อตอนแรก จบไปละ
จบไปแล้วเรียบร้อยกับการ
3-4 ข้อ
เล่น Spyfall
เออ
ก็ต้องบอกเลยว่า
จริงๆถ้าเราเล่นกันเนี่ย
จบคะแนนเท่ากัน
มันจบคะแนนเท่ากันแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดเราเล่นกันจริงๆเนี่ยในออฟฟิศคือเล่นกันเยอะมาก
ใช่
อ่า
นะแต่อันนี้คือแบบ
ไม่แล้วมันจะเป็นโจทย์ให้เลือกสถานที่หมายถึงว่าสปามันจะง่ายหน่อยจะเห็น
ใช่อันนี้คือ อันนี้ยากเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อย่างพี่เลิฟก็มีเกือบทายถูก
อืม
หนึ่งแล้วก็ผมทายถูกหนึ่งจริงๆมันยากมากนะมันยากมาก
จริง ยาก
ผมเป็นสปาผมยังแบบโหตันที่หมายเลย
ใช่เพราะมันไม่มี choice ให้เราตัด choice อะว่าแบบมันจะใช่ตรงนี้หรือเปล่าตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ถูกต้องนะครับ
อืม
ใครที่อยากไปลองเล่นก็มีเว็บไซต์ไปลองกันได้
ในแอปก็มีในอะไรก็มี
นะครับผมหรือว่า
ใช่
นะครับผม
ถ้าอยากเล่นแบบกระดาษนี้ก็ติดต่อเรามาเดี๋ยวเราทำให้เล่น จ้างได้นะครับผม
เอาด้วยเหรอ
เอา
เออ
นะครับผม
โอเควันนี้
นะ
Attacker Game ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe ทุกช่องทางของเราด้วย
ครับ ครับ
ครับผม
นะติดตามกันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ